ครับลุงจะพาไปกันต่อเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลุงจะทำให้ดูนะครับในคลิปต่อไปนะครับสำหรับพี่น้องผู้รอชมนะครับ ว่าลุงจะทำยังไงที่ลุง ป่าหน้าลงให้ดูในคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ก่อนถ้าใครเข้ามาติดตามลุงของเก่านะครับ จะได้รู้ว่า ลุงทำยังไงมันถึงเข้าล่างมาตลอดนะครับ และก็ ลุงขอฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ กดติดตามสำหรับ คลิปนี้นะครับ พี่น้อง โซเชียลนะครับ แฟนเพจทุกคนนะครับ และ FC ทุกคนนะครับขอฝากไว้ด้วย สำหรับคลิปนี้ลุงจะทำให้ดูนะครับ ต่อไปในคลิปเป็นคลิปที่2นะครับ ต่อจากคลิปนี้ ลุงจะทำให้พี่น้องได้ดูว่ามันเข้ายังไงมายังไงไปยังไงนะครับ เป็นสูตรเด็ดของคนชอบคิดของลุงของเก่านะครับ คิดค้นขึ้นมาจาก2 ปีที่แล้วพี่น้อง จะ ทำให้พี่น้องได้ดูนะครับกันจะๆนะครับ คือสูตรนี้ถ้าใครติดตามต่อนะครับ เป็นคลิปต่อไปนะครับ ต่อจากคลิปนี้เลยนะครับ ลุงจะทำให้ดู ว่ามันเข้าไหมเข้ายังไง ไม่ได้โม้นะครับ พี่น้อง ลุงก็เป็นคนเดินดินนะครับ ไม่ใช่เทวดาแต่ก็ทำให้พี่น้องได้ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ พี่น้องจะได้ร่ำๆรวยๆกันนะครับ ผมจนไม่เป็นไรครับ ขอให้พี่น้องได้ มีเงินมีทองใช้กันทั่วหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับพี่น้องแฟนเพจทุกท่าน FC นะครับผู้ที่ให้ของลุงของเก่ามาหรือว่าทำบุญลุงก็เป็นสะพานบุญให้นะครับสำหรับ คลิปนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาติดตามลุงของเก่านะครับ ก็ตามต่อกันด้วยในคลิปต่อไปนะครับ คือจบจากคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องโซเชียลทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ ตามต่อกันได้เลยนะครับ